สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหนังไก่ทอดสมุนไพรกันนะคะ เรามาบอกส่วนผสมกันเลย มีรสดี หนังไก่ ใบมะกรูด ตะไคร้ เดี๋ยวเรามาเริ่มหมักกันเลยนะคะ ใส่รสดีลงไป หมักไว้10 นาทีค่ะ
ร้องเพลงไปด้วยได้ไหม
นะคะมันก็เข้ากันเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทิ้งไว้กี่นาที
ทิ้งไว้10 นาทีนะคะ มันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทอดกันเลย
เบานะน้ำมันกระเด็นใส่นะ
ตอนนี้ไก่เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่สมุนไพรกันนะคะ ขูดกับตะไคร้กันเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หนังไก่ทอดสมุนไพรจ้า
น่ากินมากเลย เสร็จแล้วนะคะ ไก่ทอดสมุนไพรหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ น่ากินมากเลย อร่อยมากเลยอ่ะ เรื่องมากเลยน้องนี่อร่อยมากๆ ไปลองทำดูนะคะ ทำแบบหนูก็อร่อยได้เหมือนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะเราขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย